คุณตาท่านนี้เขาสานตะกร้าขายค่ะ เพื่อที่จะได้หารายได้เลี้ยงชีพนะคะ พร้อมกับถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่เลยนะคะ ตะกร้ากระด้งกระจาดนะคะ และงานจักสานพื้นบ้านจากไม้ไผ่ที่เห็นเนี่ย อันนี้คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะของฝีมือของคุณตาซองวัยเก้าเออขอขออภัยค่ะวัยวัยกว่า แปดสิบ ปี เพิ่มอายุให้คุณตาเฉยเลย โดยมีภรรยาคู่ใจนะคะ เขาช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ เอาไว้ให้ทั้งมีดไม้ไผ่ เชือกค้อนและครีมนะคะ ที่ทำขึ้นมาเอง คุณตาซองเนี่ยบอกว่าสมัยยังหนุ่มยังแน่นนะคะ จากสานเสร็จจะปั่นจักรยานออกขายตามหมู่บ้าน บางครั้งเนี่ยก็มีลูกค้ามารับถึงที่ พออายุเพิ่มมากขึ้นร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมปวดแขนปวดขาไปหมดเลย
อืม
ลูกค้าที่สนใจนะคะ ต้องมาซื้อเองที่บ้าน ทุกอย่างเนี่ยขายราคาเดียวก็คือ สองร้อย บาทขาดตัวเลยนะคะ นอกจากคุณตาจะทำขายแล้วเนี่ยก็ยังถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจอีกด้วยนะคะ เพื่อนำไปสร้างงานสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว แล้วก็ถือเป็นการช่วยสืบสานงานหัตถกรรมพื้นบ้านไม่ให้สูญหายอีกด้วยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าสนใจอุดหนุนงานหัตถกรรมจากสารคุณภาพดี ฝีมือคุณตาซองไปได้นะคะ ที่บ้านจรวยตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ
ครับ เป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ น่ารัก
อืม
ช่วงหน้าค่ะ ห้ามพลาด